ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ท่านชมก็นั่งสบายๆนะ แจ้งทีมงานนะว่าวันนี้ไม่ได้ใช้สื่อนะ เพื่อจะได้ ปรับได้นะ คิดมนุนไว้สัปดาห์หน้านะโยมนะไว้สัปดาห์หน้า เดี๋ยวไม่ต่อเนื่องนะเดี๋ยวไม่ต่อเนื่อง นะวันนี้ก็เป็นวัน จันทร์ที่ 12 สิงหาคม 2567 นะเป็น ธรรมะยามค่ำคืนที่สวนธรรมารี นะญาติโยมได้ สวดมนต์วันนี้กันนานเลยนะ เนี่ย ชั่วโมงหนึ่งสวดมนต์ นี่คือแก่นของการปฏิบัติเลยนะโยมนะ ช่วงเวลาที่ใจไม่มีความทุกข์เนี่ยสวดมนต์ไปใจ ร่มเย็นนึกถึงคุณพระรัตนตรัย นะบางทีบทสวดต่างๆนะ ก็มีนะวันนี้มีบทแปลด้วยนะหลายๆบท บางทีเราสวดไปก็ผ่านหูผ่านตาไป นะเห็นไหมพระพุทธเจ้าท่านมี นะพระ ปัญญานะมีพระปัญญาธิกะนะวิริยธิกะสัทธาธิกะ นะบทแรกๆเลยนะเราเห็นนะ ท่านก็สร้างบารมีมาแตกต่างกันรัตนสูตรเนี่ย มงคล 38 ประการนะก็มี ข้ออ่านข้อธรรมดีๆมากมาย ผ่านหูผ่านตาไปบางทีเนี่ย ได้ข้ออ่านข้อธรรมสอนใจไว้ก็มีนะ ช่วงเวลาที่อยู่ภายใต้ ความร่มเย็นเนี่ยอยู่เฉยๆใจไม่ทุกข์ นี่คือแก่นของการปฏิบัติ นะช่วงเวลาที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเลยเนี่ย สร้างความเคยคุ้นไว้มากๆชีวิตร่มเย็นนะ ฟังธรรมไปด้วยเจริญภาวนาไปด้วย เคยคุ้นให้มากๆช่วงเวลาที่ใจไม่มีความทุกข์เนี่ยแหละ นะจิตเขาจะเริ่มเรียนรู้นะชีวิตที่ไม่ทุกข์เป็นอย่างไร นะและชีวิตที่ร้อนเป็นอย่างไร นะวันนี้ก็เป็นโอกาสทันดีเนาะวันแม่พวกเราได้ น่าจะ ได้มีโอกาสถ้าใครพ่อแม่ยังอยู่ก็น่าจะได้ มีโอกาสได้ ขอขมาท่านนะขอพรบอกรักท่านหรือไม่ก็ มีเวลาไป ทำกิจกรรมร่วมกันใส่บาตรสวดมนต์ นั่งสมาธิร่วมกันก็ยังดีนะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะที่เราจะได้ ปรับอะไรบางอย่างนะบางทีก็ใช้ชีวิตมาบางทีก็อาจจะ ไม่เข้าใจกันอะไรบ้างก็ถือโอกาสนะวันสำคัญนะ นานๆมีทีหนึ่งนะผ่านวันแม่ไปเดี๋ยวก็ผ่านไปละ ถ้าใครยังไม่ได้ มีโอกาสได้บอกรักคุณแม่นะก็อย่าลืมนะกันยังพอมีเวลานะ คุณแม่ก็ให้ชีวิตนะให้ชีวิตนะแม่ ถ้าไม่แม่ไม่มีก็ไม่มีเรานะ ไม่ได้เกิดมานะไม่ได้เกิดออกมาเรียนรู้โลก เรียนรู้สัจธรรมความจริงนะ ไม่มีโอกาสได้อยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา นะก็เป็นวันที่ ขอบคุณและนึกถึงบุญคุณ นะแล้วก็ เราได้เห็นคุณค่าของการได้อยู่ภายใต้ร่มเงาพระศาสนาแล้ว ก็มีความซาบซึ้งนะ ชีวิตนี้ถ้าไม่ได้อยู่ภายใต้ร่มเงาพระศาสนามันไม่มี เหมือนมันไม่มีหลักใจที่แน่นอนนะ เพราะหลักทั้งโลกเนี่ยมันเป็นไปเพื่อความร้อนนะ โลกนี่ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเลยนะเพราะกระแสโลกนี่เป็นกระแสของกิเลสตัณหานั่นเอง ถ้าเราใช้ชีวิตไปไม่มีหลักใจดำเนินชีวิต ไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเนี่ย บางทีมันก็ ไปกันคนละทางนะบางทีเนี่ย เราคิดว่าเอ๊ะ ทางนั้นก็ว่าดีทางนี้ก็ว่าใช่เพื่อนก็ว่าดีเราก็ไปกับเขา สังคมก็ว่าเทรนด์นี้มาเราก็ไปกับเขานะ มันเหมือนจะดีแต่บางทีก็อาจจะทำให้ก่อความร้อนใจในภายหลัง นะแต่ถ้าเรามีหลักใจแล้วนะอะไรถ้าไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นเราก็ดูเอาตามสมควร แต่ที่สำคัญคือหลักที่มั่นคงในพระรัตนตรัยเนี่ยแหละนะ เป็นหลักที่ จะเป็นหลักใจเวลาดำเนินไปเจออุปสรรคมันมีที่พึ่งนะเหมือนมีที่ safe zone นะ safe zone นะมีที่ร่มเย็นอยู่ภายใน นะพ่อแม่ให้ชีวิตมาได้มีโอกาสเจริญสติปัฏฐานเนี่ย มีโอกาสพบพระรัตนตรัยมีโอกาสเจริญสติปัฏฐาน มีโอกาสเจริญอริยมรรคมีองค์ 8มีโอกาสพบคำสอนของพระศาสดา ก็เป็น ช่วงเวลาที่ระลึกถึงได้ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ได้ นะ ก็ มีคำหนึ่งเนี่ยเรียกว่าขอบคุณนะขอบคุณสิ่งต่างๆนะที่เข้ามาในชีวิต นะบางทีมันก็พลิกได้นะจากเรื่องร้ายก็กลายเป็นดีได้เหมือนกันมันพลิกแค่จิตนะพลิกแค่จิตพลิกมุมมองนะ ลองอย่างพวกเนี้ย บางคนอาจจะไปทำงานนะบางคนอาจจะไปทำงานใช่ไหม บางคนโอ้ยปหยุดยาว3 วันขี้เกียจไปทำงานแล้วก็มองดูก็ได้ นะก็ยังดีนะขอบคุณโอกาสที่ยังได้ทำงานอยู่ นะเพราะว่าถ้าไม่ได้ทำงานแล้วบางทีอาจจะไม่มีอะไรกินนะ อาตมาก็เห็น นะมีคนงานเขาก็ มาทำงานใช่ไหมทำงานก่อสร้างนะ ตังที่จะไปซื้อกับข้าวก็ไม่ค่อยมีนะบางคนก็ไม่ค่อยมีบางคนก็ ไม่ค่อยมีจะกินนะหาเช้ากินค่ำมันก็ยากลำบากนะ บางที ถ้าเราโอ้ยขี้เกียจทำงานบางคนเด็กขี้เกียจเรียนหนังสือ ยังดีนะมีโอกาสได้เรียนนะบางคนไม่มีโอกาสได้เรียน นะอย่างเรายังมีโอกาสได้ทำงานมันก็ยังดีนะ อย่างน้อยก็ จะได้มีปัจจัยเลี้ยงชีวิตนะมองในแง่ดีไว้ก่อนนะขอบคุณโอกาส ที่ยังได้ทำงานอยู่ นะบางคน ขี้เกียจแล้ว พลิกนิดเดียวขอบคุณนะขอบคุณ ลองฝึกที่จะขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัวดูก็ได้ นะ สิ่งต่างๆรอบตัวมีมากมายเล็กๆน้อยๆมันก็พลิกได้หมดแหละพลิกจิตได้หมด นะบางทีนะอย่างอาตมาบางทีก็กวาด กุฏิใช่ไหมกวาดไป ดีนะมีกุฏิให้กวาด มีได้เปลี่ยนอิริยาบถหน่อยบางทีวันไหนไม่ได้ติดงานอะไรมากนะกวาดกุฏิ มีอะไรนะไม่กวาดมันก็กวาดไปกวาดไปกวาดซ้ายกวาดขวาไป เดี๋ยวนี้มันมีอะไรนะตัว หน้าฝนมันจะมีแมลงพวกตะเข็บนะตะเข็บมันจะเยอะกิ้งกือเนี่ยกวาดได้ทั้งวันนะโยมนะกวาดได้ทั้งวันนะกวาดเสร็จปุ๊บมันก็มาใหม่นะก็กวาดไป ก็ดีนะมันก็ขอบคุณนะกุฏินะที่ มีกุฏิให้กวาดให้มีกรรมฐานเครื่องอยู่ก็เรียกจิตอธิษฐานการงานเนี่ย ไปแดบใช้ดูก็ได้นะเขาเรียกจิตอธิษฐานการงาน ก็อยู่กับงานที่ทำไปกวาดไปกวาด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  กวาดไปก็ไม่ได้หวังจะสะอาดหรอกเพราะกวาดไปมันก็ไม่สะอาดนะสักพักแมลงมันก็มาใหม่ นะไอ้แมลงตัวดำๆเขาเรียกอะไรตะเข็บตะเข็บ หรือไม้กิ้งกือเนี่ยตอนนี้เยอะหน้าฝนนะมาเรื่อยมาเรื่อย กวาดเสร็จก็มาอีกกวาดเสร็จก็มาอีก เนี่ยแล้วบางทีนะตะเข็บเยอะมากบางทีก็ไปเหยียบมันปึ๊บอ้าว เห็นแล้วอ้าวตายแล้ว มันก็สอนธรรมะเนาะ ทุกอย่างนี่มันเป็นวาระจริงๆนะกฎแห่งกรรมจริงๆนะ ทำไมมันต้องมาโดนเหตุปัจจัยแบบนี้ด้วยมันเป็นเหตุปัจจัยของมันเป็นแบบเนี้ย มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละนะ ก็ เห็นสิ่งต่างๆมันก็มองเป็นธรรมะได้นะสิ่งรอบตัว นะ บางทีก็ ขอบคุณแมวนะขอบคุณแมวแมวนี่สอนธรรมะเนี่ยสอนธรรมะธรรมะเยอะนะ เคยมาเล่าสู่กันฟังบ่อยสอนธรรมะเยอะ เนี่ยอย่างบางทีก็เล่าใช่ไหม แมวเนี่ย อยู่ใกล้วัดนะแต่ยังไม่มีโอกาสยกระดับจิตให้พ้นทุกข์ เนี่ยอยู่ใกล้วัดไม่มีโอกาสยกระดับจิตให้พ้นทุกข์นะเพราะเป็นภูมิที่ยัง เรียกว่าต้องเสวยวิบากอยู่นะยังไม่มีโอกาสที่จะ ยกระดับจิตและตรัสรู้ธรรมได้ เนี่ยมันก็สอนธรรมะ แล้วบางทีเห็นแมวเนี่ย มันเดินสี่ขาใช่ไหมโอ้ สี่ขานี่ทุกข์นะเนี่ย รู้สึกมันต้องใช้พลังงานในการพยุงตัวมากแล้วก็ลอง คนเราเดินสองขานี่มันก็ทุกข์เหมือนกันนะเนี่ย นะมันก็นำเรื่องเล็กๆมาสอนใจ หรือไม่บางทีเนี่ยแมวนี่สอนอสุภะนะ นะก็ ลองดูเคยดูเล็บแมวเหมือนกัน แล้วก็มองเล็บ มันต่างไงเล็บคนเล็บแมวมันก็เล็บเหมือนกันเนี่ยมันก็ สกปรกเหมือนกันเนี่ย มันต่างกันไงนะโยมเนี่ยมันก็ธาตุสี่ขันธ์ห้าเหมือนกันนะ จับหนังมันก็หนังเหมือนกันเนี่ยสอนอสุภกรรมฐานแมว จับหนัง มันก็หนังเหมือนกันอ่ะ มีฟันนะปาก็เปิดดูฟันแมว มันมีเขี้ยวด้วยนะมีฟันฟันก็มีฟันเล็กๆเอง ฟันแมวนี่เล็กๆเท่าอะไรเอง1 เซนได้ป่ะนะเล็กกระจิ๋วเดียวนะ ปากมันก็เหม็นปากคนมันก็เหม็นใช่ไหมโยมนะไม่แปรงฟันปากก็เหม็นต่อให้แปรงก็เหม็นเนี่ยสอนสุภากรรมฐาน ชีวิตมันก็แบบนี้แหละนะ แมวก็มีหัวใจ มีหัวใจเต้นตึบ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  ก็สังเกตไอ้แมวตัวนึงมันมี4 นิ้วเลยมันมี5 นิ้วเนี่ยเคยเห็นการ์ตูนเนี่ยเขาทำมา4 นิ้ว ก็ลองสังเกตดูอ๋อมันมี5มันน่าจะมี5 นิ้วนะมันมีนิ้วหลบๆอยู่มันอันหนึ่ง เนี่ยมันก็สอน ธรรมะนะแมวมันก็สอนธรรมะนะ ครับ ผมขนเล็บฟันหนังเหมือนกันเนี่ยมันก็ธรรมชาติเหมือนกันกายแล้วกายมนุษย์มันก็ผมขนเล็บฟันหนังมันก็ของน่าเกลียดน่ารังเกียจทั้งนั้น ไม่อาบน้ำดูสิโยมนะไม่อาบน้ำ สักวันหนึ่งก็เหม็นละฟุ้งละทีเนี้ยนะ เนี่ยแมวมันก็สอนธรรมะนะสอนธรรมะก็ขอบใจขอบใจขอบคุณ แมวที่มาสอนธรรมะนะ บางคนนี่เนี่ยมีแมวเป็นที่พึ่งเลยนะเนี่ยบางคนนอนกับแมวนะโยมนะ โยมบางคนเล่าให้ฟังนอนกับแมวบางทีกลัวนะกลัว นอนคนเดียวแล้วกลัวก็นอนกับแมวซะเลยเนี่ย ก็ขอบคุณนะที่ยังมีเพื่อนกันนะยังมีเพื่อน ยังมีเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายนะมองมุมนี้ก็ได้ยังมีเพื่อนร่วมแก่เจ็บตายชีวิตก็ไม่ได้ อยู่ลำพังเนี่ย บางคนก็มีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็นที่พึ่งนะก็ขอบคุณสิ่งรอบๆตัว นะเนี่ยก็เป็นตัวอย่างนะเล็กๆน้อยๆมันก็พลิกได้มุมมองได้เหมือนกัน นะขอบคุณความเกิดมาขอบคุณนะที่เกิดมา ให้รู้ว่ามันมีเหตุอยู่ถึงเกิด นะจะได้มาแก้ไขตัวเองนะ จะได้ไม่ไป ผิดพลาดอีกขอบคุณความเกิดเกิดมาเพราะมีเหตุแน่นอนเนี่ยเกิดมา มีเหตุแน่นอนไม่ได้เกิดมาลอยๆหรอกเนาะ เพราะมีเหตุมีเชื้ออยู่เนี่ยเกิดมาก็จะได้ทำคุณงามความดีนะ เนี่ยวันนั้นเล่าเรื่อง อะไรนะ ที่ สัตว์นรกลงไปเจอพญายมนะ แล้วพญายมก็ถามเนี่ย เคยเห็นเทวทูตไหมเนี่ยคนเกิดแก่เจ็บตายคนที่ถูก ลงทัณฑ์เนี่ย เห็นแล้วตัวเองก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันเนี่ยไม่คิดจะทำความดีหรอ ก็เพราะว่าประมาทอยู่เนี่ย นะประมาทอยู่ เนาะเราก็อย่าได้ประมาทเนี่ยคนเกิดแก่เจ็บตายก็เห็นกันแล้วนะเกิดแก่เจ็บตายก็เห็นกันมาหมดแล้ว เดี๋ยวเราเองก็ไม่นานก็ไปเหมือนกันนะเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน นะคนที่ถูกทำโทษนะ ทำผิด ทางโลกต่างๆถูกลงทัณฑ์ก็มีให้เห็นนะทำผิดไม่ต้องรอชาติหน้าเลยบางทีชาตินี้ก็ได้รับผลเลย ก็มีให้เห็นนะ มีให้เห็นเราก็จะได้เป็นครูสอนใจจะได้ตั้งอยู่ในคุณงามความดียกระดับจิตใจ อาศัยความเกิดเพื่อมาแก้นะแก้ไขสิ่งที่ เชื้อเกิดนั่นแหละมาดับเหตุแล้วกัน มาดับเหตุเกิดอาศัยความเกิดเพื่อจะไม่มาเกิดอีกนะ เกิดมามันทุกข์นะเกิดมามันทุกข์เกิดมามันเป็นสัญญาณว่าต้องแก่เจ็บตายนะมันเลี่ยงไปไม่ได้นะ เกิดมาก็ต้องพบกับความพลัดพรากความสูญเสีย ก็ขอบคุณความแก่นะเกิดแก่นะมาเกิดมามันก็ต้องแก่มันก็ขอบคุณความแก่ มันได้เห็นสัจธรรมนะชีวิตมันเป็นของไม่แน่นอน นะมันให้เห็นความจริงนะคนเรามันก็ไม่ได้จะหนุ่มสาวแข็งแรงกันไปตลอดหรอกสุดท้ายมันก็ต้องแก่เฒ่าไป นะแก่ไปบางทีก็ นะภาวนาก็ลำบากนะภาวนาก็ลำบากจะทำอะไรก็ลำบากจะได้เห็นคุณค่าของการมีชีวิตที่ยังมีแรงอยู่ ยังมีแรงเดินจงกรมนั่งสมาธิจะได้ทำความเพียรนะให้ไปที่สุดถึงทุกข์ให้ไปที่สุดแห่งทุกข์ให้ได้ในตอนที่มีกำลัง ยังหนุ่มยังสาวอยู่ อาศัยความเจ็บนะก็ขอบคุณความเจ็บป่วยให้รู้ว่าสัจธรรมความจริงมันก็เป็นแบบนี้แหละไม่มีใครจะแข็งแรงไปตลอดหรอก ชีวิตนะเห็นแข็งแรงอยู่บางทีมันก็ล้มป่วยกันได้นะคนเราเนาะ มันก็เห็นความไม่เที่ยงของชีวิต นะก็จะได้เบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงเกิดมามันก็ต้องแก่เจ็บพัดพากขอบคุณความพัดพาก เนี่ยบางคนนะตื่นขึ้นจากความพัดพากนะ ในบางทีเนี่ยชีวิตเนี่ยมัน เวลามันอยู่กับกระแสโลกเนี่ย มันเดินไปเนี่ย มันไม่เห็นความจริงหรอก จนกว่าจะเจอทุกข์แบบ ทุกข์แรงๆของชีวิตแล้วมันพลิกจิต โอ้ทุกข์เหลือเกิน เนาะชีวิตนี้มันทุกข์เหลือเกินมันพัดพรากมันสูญเสีย ถ้าให้อยากกลับมาเกิดเจอแบบนี้อีกไม่เอาอีกแล้วเนี่ย คนเราเนี่ยถ้ามันจะเดินทางธรรมมันต้องมีโมเมนต์นี้นะ แล้วถ้า มีโมเมนต์เนี้ย คำนี้ผุดมาเนี่ยโอ้ถ้ากลับมาเกิดแล้ว ถ้ากลับมาเกิดอีกต้องมาเจออีกไม่เอาอีกแล้วเนี่ยถ้ามีโมเมนต์เนี้ยเอาละแปลว่า เอาละอันนี้เริ่มมาแล้วเรียกว่า ของเก่าเริ่มมาแล้วพูดจริงๆนะของเก่าเริ่มมาแล้วเพราะว่า น้อยคนนะที่จะมีความคิดแบบนี้ คือคำพูดมันออกมาจากจิตนะ คำพูดทุกการดำริมันออกมาจากจิตนะ แล้วบางคนบอกโอ้ฉันก็ไม่ได้มีอะไรนะฉันก็จะอยู่ไปเรื่อยๆไม่ได้ปรารถนาการหมดทุกข์อะไรอันนี้มันออกมาจากจิต จิตมีทิฏฐิแบบนี้เขาก็จะเดินแบบเนี้ยแต่ถ้าใครสักคนเริ่มเจอ กระแสโลกหรือว่าเจอเหตุปัจจัยอะไรบางอย่างที่ทำให้สูญเสียความพลัดพรากแล้วมันเกิด จุดเปลี่ยนของชีวิตละมันอิ่มละ พอละ ถ้ายิ่งทวนอย่างเช่นยิ่งวิ่งตามกระแสโลกไปนี่ไม่จบแน่นอนนะ ทุกข์กระหน่ำแบบ รับไม่ไหวแน่นอนนะ ต้องพลัดพรากสูญเสียเปลี่ยนดีกว่าเดินทางธรรมดีกว่าแล้วก็ปรารถนาการพ้นทุกข์จริงๆอันนี้เรียกว่าบารมีมาแล้วนะของเก่าเริ่มมาแล้วนะแบบเนี้ย แล้วจังหวะแบบนี้ไม่ได้มีจะเกิดขึ้นใน ทุกคนและก็ไม่ได้มีจังหวะที่จะเกิดขึ้นในทุก ไทม์ไลน์ของชีวิตนะบางคนเกิดตอนอายุมากๆบางทีพลัดพรากกับการสูญเสีย จากคนรักไป นะญาติสนิทมิตรสหายคนรักนะจากไปแต่บางทีมันก็เกิดไอ้โมเมนต์แบบนี้ขึ้นมา แต่เกิดแล้วนี่ ถ้าของจริงนี่แบบมันจะอยู่ในจิตนะมันจะอยู่ในจิตนะมันจะไม่ได้แบบ เดี๋ยวลืมหายนะบางคนนะ พลัดพรากนิดเดียวแล้วก็ เดี๋ยวลืมละเดี๋ยวก็ไปอะไรนะไป หลงโลกต่อไม่ใช่นะแต่ถ้า มันมาจากจิตจริงๆเนี่ยมันจะ แน่วแน่มากนะมันจะแน่วแน่มากนะ บางคนก็มีตั้งแต่เด็กบางคนก็มีวัยกลางคนบางคน สูญเสียจากการทำงานใช่ไหมทำงานกำลังประสบความสำเร็จเลยแล้วอยู่เหตุปัจจัยแล้วร่วงเลยอะไรแบบเนี้ย ไม่ลงดีเทลแล้วกันก็เหตุปัจจัย ร่วงเลยปุ๊บ ชีวิตมันก็ไม่เที่ยงเนาะมันก็เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป อ่ะเนี่ยมันทำให้เจอ turning point ของชีวิตที่จะ เปลี่ยนเส้นทางเดินละ ถ้าใครมีโมเมนต์เนี้ยโอ้ทุกข์เหลือเกินไม่อยาก ถ้ากลับให้เลือกอีกนะให้กลับมาเกิดแล้วมาเจอแบบนี้ไม่มาอีกแล้วเนี่ยอันนี้แหละเรียกว่า บารมีดันขึ้นมาแล้วอินทรีย์บารมีเริ่มมาแล้ว เนาะ นี่ก็ยกตัวอย่างแล้วกันยกตัวอย่าง นะขอบคุณ ความตายนะขอบคุณความตายนะขอบคุณความตายที่ ให้ เห็นสัจธรรมความจริงของชีวิตนะชีวิตมันก็เป็นของไม่ยั่งยืนอีกไม่นานนะโยมนะ แต่ก่อนนับนิ้ว หรือไม่บอกอีกไม่เกิน100 ปีเดี๋ยวนี้บอก50 ปีละอีก50 ปีหายไปกันหมดนะ ในศาลานี้น่าจะหายไปกันหมดเลยไม่เกิน50 ปีฟุบหายไปกันหมด นะอนัตตานะอนัตตานะ ขอบคุณธรรมชาตินะขอบคุณธรรมชาติกฎของธรรมชาติที่สอนสัจธรรม นะที่สอนสัจธรรมความจริงให้รู้จักการยอมรับและปล่อยวางนะ เรียนรู้จากธรรมชาติเนี่ยเรียนรู้ดีที่สุดแล้วสอนธรรมะดีที่สุดก็ธรรมชาติ สอนสัจธรรมความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสรรพสิ่งอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติ เปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนทั้งนั้นเนี่ย สอนธรรมะดีที่สุด สิ่งต่างๆที่พบเจอก็เนี่ยล้วนเปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายนะสอนความไม่ ให้ไปยึดถือไปไม่ไปสำคัญมั่นหมายว่านี่เป็นเราของเรา นะขอบคุณกายและใจที่ให้เห็นความจริงว่านี่ไม่ใช่เราเพราะกายใจเนี้ยอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาตินั่นเอง นะขอบคุณทุกสรรพสิ่ง นะเมื่อรู้จักการขอบคุณแล้วเราก็ลองรู้จักการให้อภัยด้วยนะ ให้อภัย เมื่อวานวันก่อนพูดถึง การเรื่อง นี่เนาะเรื่องไปนรกใช่ไหมไปนรกเนี่ยมันมาจากไอ้พวก แรงพยาบาทนะแรงพยาบาทแรงผูกโกรธแรงผูกโกรธจองเวรพวกเนี้ย มันเป็นโทสะนะ มีไหมโยมลองสังเกตดู เคยถ้ามีอยู่นี่ต้องให้อภัยนะให้อภัย มันหน่วงนะมันหน่วงจิตนะไอ้เรื่องแบบเนี้ยนะ มันหน่วงจิตบางคนเนี่ย แค้นฝังหุ่นแค้นฝังหุ่น อาตมาเคยมองแมวนะเคยมองแมวจิตมันเป็นงั้นอะ เวลามันจำได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมากัดมันอะหมูมันจ้องเลยนะ แล้วเวลามันเจออะไรใกล้ๆนี่มันแบบฮึ่มฮึ่มฮึ่มมาแล้ว มันฮึ่ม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 มาแล้วมันดันมาแล้วอาสวะมันดันมาแล้ววุบ แต่ถ้านั่นนี่มันพุ่งเลยนะพุ่งกัดเลยนะเนี่ย แล้วโยมดูเนี่ยสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่มันล่ากันเนี่ย มันมีแรงพวกนี้อยู่มันก็เนี่ยเวียนวนอยู่ในอบายภูมิยกตัวอย่าง เนี่ยไอ้โทสะเนี่ยมันก็ทำให้ไปไม่ดีนะโยมเนาะ มีไหมติ่งที่แบบรู้สึกผูกโกรธผูกอะไรก็ต้องให้อภัยนะมันหน่วงจิตนะไอ้แบบเนี้ยนะมันเป็นแรงที่หน่วงจิตนะไอ้แรงผูกโกรธพยาบาท รู้จักการขอบคุณนะสรรพสิ่งรอบตัวแล้วก็รู้จักการ ให้อภัยด้วยนะอย่าลืมนะ อย่าให้มีเลยนะไอ้อะไรที่ มีใครสักคนไหมที่เราไม่ชอบอยู่ในใจอย่าให้มีนะ อันเนี้ยอันตรายมันค้าง สังเกตถ้าโยมไม่ชอบอะไรมันจะไม่ชอบเรื่อยๆนะอันนี้พูดจริงๆนะ แล้วถ้าโยมยึดอะไรแล้วนะความไม่ชอบจริงรากเหง้ามันก็มาความยึดถือนั่นแหละ ถ้ายึดอะไรแล้วมันจะยึดเรื่อยๆมันจะไม่ปล่อยนะแล้วมันจะเวียนมาเรื่อยๆอีก นะมันคือแรงยึดถือที่ยังวางไม่ลงก็จะเวียนมาให้เกิดสภาพนี้ขึ้นอีกนะ อย่าง อะไรนะ พ่อค้าใจดีพ่อค้าใจคดจำได้ไหมพ่อค้าใจดีพ่อค้าใจคดจุดเริ่มต้นการผูกจองเวรนะ ที่ มีพ่อค้าชื่อเหมือนกัน ศิลวะพาณิชย์นะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็ไป นะไป ค้าขายที่ต่างเมืองเนี่ยเป็นฝาคล้ายๆเป็นเหมือนเป็นฝาแฝดกันอะ หน้าตาคล้ายๆกันชื่อเหมือนกันเป็น นั่นแหละนะ คนหนึ่งก็เป็นพ่อค้าใจดีใช่ไหมกับคนหนึ่งพ่อค้าใจคดก็ไปบ้าน สองยายหลานเนี่ยยายหลานก็เอา คล้ายๆถาดทองอะแต่มันเก่าๆมาให้ดูพ่อค้าใจคดก็บอกเนี่ย ราคาไม่มีราคาหรอกนะอย่าโกงราคานะแล้วก็เหมือนโยนถาดทิ้งไป นะแล้วก็เดินจากไปเหมือนจะมาต่อราคาทีหลังพ่อค้าใจดีมา เห็นโอ้เนี่ยราคาแพงเนี่ยเดี๋ยวยกทุกอย่างให้เลยแลกกัน ทางสองยายหลานก็ตั้งใจอยู่แล้วนะตั้งใจอยู่แล้วเนี่ยอยากจะหา หลานก็อยากจะได้ของจากพ่อค้าเนี่ยก็เลยแลกกัน นะแล้วก็พอแลกกันซื้อขายกันเสร็จก็เดินทางกลับเมืองนะ พ่อค้าใจคดมาเห็นเนี่ยเหมือนเพื่อนทรยศเนี่ยแล้วก็ ผูกโกรธกันเนี่ย พ่อค้าใจคดก็คือพระเทวทัตเนี่ย พ่อค้าใจดีก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยจุดเริ่มต้นนิดเดียวเนี่ย ผูกโกรธจองเวรเนี่ยมันพันกันแบบ ยาวนานเลยนะเนี่ยแค่จิตอาฆาตเนี่ย แล้วนี่จิตอาฆาตเนี่ยมันกระอักเลือดเลยแล้วก็นอนเสียชีวิตไปกากเลือดช้ำ นะมันเผาใจนะ จุดเริ่มต้นเล็กๆเนี่ยแค่อารมณ์ชั่ววูบเนี่ยมันพันกันแบบ ข้ามภพข้ามชาตินะโยมต้องรู้จักการให้อภัยเนาะ มีใครสักคนไหมที่เราไม่ชอบอยู่เนี่ยอย่าไปอะไรเลยเนาะอนัตตาทั้งนั้นแหละนะไม่ได้มีใครเนาะ จะได้ วางใจอย่าให้ตรงเนี้ยมันหน่วงจิตมันหน่วงจิตแล้วมันพาเวียนในสงสารไอ้ แรงอะไรนะแรงพวกแรงอาฆาตอิจฉาริษยาแรงผูกกดจองเวรพวกเนี้ยเนาะ เราต้องรู้จักการให้อภัย นะให้อภัยได้ใจมันก็ไม่หน่วงไม่หนักนะมันก็เบามันก็คลาย แล้วถ้าวางได้มันจะไม่เกิดขึ้นอีก นะ นั่นแหละ นะ ถ้าจะไปพระนิพพานมันก็ต้องเนี่ยนะวางหมดนะสิ้นอะไรวางหมดแหละ ผูกกดจองเวรใครค้างอะไรไว้รู้สึกไม่ชอบอะไรไว้นี่มันพาเวียนในสงสารมันหน่วงจิตจิตมันถูกหน่วง ด้วยแรงความยึดแรงความยึดถือมันหน่วงจิต เนาะวันนี้ก็ ง่ายๆธรรมะง่ายๆแล้วกันนะวันนี้ธรรมะง่ายๆธรรมะเบาๆวันแม่เรื่องการ ขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัวนะขอบคุณแล้วก็เรื่องการขอบคุณแล้วรู้จักการให้อภัยให้อภัยทุกอย่างนะให้อภัยได้ทุกอย่างอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดใครเลยไม่คุ้ม นะโกรธเกลียดใครโกรธเกลียดอะไรโกรธเกลียดสถานการณ์แล้ว สุดท้ายมันผูกในใจผูกในใจไม่ดีนะมันหน่วงจิตแล้วมันพาเวียนในสงสาร เนาะ นะก็จะได้ นะเป็นหลักธรรมะง่ายๆสั้นๆนะขอบคุณและให้อภัยลองไปฝึกดูแล้วกัน นะก็หวังว่าจะ เป็นประโยชน์นะในการเดินทาง